ผมไม่รู้นะครับว่าผมเนี่ยโลภเกินไปหรือเปล่านะครับแต่นั่นคืออะไรนะ <laughs> พูดออกมาจากไหนเจ้าตัวนี้นะครับคือ Bone Blossom นะครับที่ทุกคนดู ดูกันนะครับ 2,000 กิโลนะครับแต่ผมคิดว่าเนี่ยผมอาจจะหาได้เยอะกว่านี้ คลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายของน้อง Bone Blossom นะครับสำหรับบั๊กในครั้งนี้นะครับเพราะว่าผมจะหาใหญ่กว่านี้ครับเจ้าตัวนี้คือ 2,051 นะครับ 2,051 กิโลมาความเสี่ยงนี้ผมเสี่ยงเองผมคิดว่าเนี่ยโอกาสนะครับไม่ได้มีบ่อยๆเรียกได้ว่าเนี่ยเล่นเกมตั้งแต่เปิดเนี่ย <laughs> อันนี้คือครั้งแรกในชีวิตเลยนะครับเรียกได้ว่าน่าจะไม่มีอีกแล้วนะบั๊กนี้จะโดนแก้ภายในเร็วๆนี้ผมว่าต้องไปให้สุดครับแค่นี้มันยังหยุดไม่ได้ทุกคนอย่าคิดจะเป็นหัวแถวหัวแถวต้องเสี่ยง <laughs> ถึงจะเป็นหัวแถวแล้วยังไม่สุดครับอันนี้ 2,000 กิโลเท่าไหร่นะ 2,051 กิโลอ่ะเดี๋ยวหาใหญ่กว่านี้สัก500โลได้ไหมไม่รู้ นี่ครับแต่ว่าก่อนอื่นเลยน้องกาม่ามาติดสปริงเกอร์หน่อยผมว่าน่าจะใหญ่กว่านี้ได้นะทุกคนจริงๆจริงๆอ่ะเก็บเลยแล้วกันนะครับ 2,000 กิโลขอโทษนะ เจ็บปวดเหลือเกินนะครับ 2,000 กิโลปัจจุบันก็ยังบั๊กอยู่นะยังย้ายอะไรไม่ได้เลยนะครับเนี่ยย้ายไม่ได้นะครับกดย้ายไม่ได้แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะต้องไปซื้อสปริงเกอร์นะครับน้อง Grandmaster นะครับ มาเยอะๆเลย โอเคพอแล้วโอเคผมจะติดตรงนี้นะครับ1อันเจ้า Grandmaster นะครับโอเคแล้วก็ master สปริงเกอร์ก็ติดอย่างละอันเลยก็ได้นะทุกคนโอเคแล้วก็ basic ก็ติดอย่างละอันก็ได้นะครับโอเค godly ก็อย่างละอันนะครับโอเคไทซาราทอฟมาครับแล้วก็น้องพีคอกนะครับมาครับโอเคพีคอกเดี๋ยวรอพีคอกเขาลด cooldown นะทุกคนเฮ้ยเอาออกได้ไหมออกได้ไหมเอาออกได้สิ ลดเลยลด cooldown โอเคใส่มาลงไปครับแล้วก็ warp หนีเอ๊ะผมไม่ได้ทำ warp หนีเอาไว้ไม่เป็นไร warp หนี warp หนีดีคอ โอเคอ่ะอันยักษ์อันหนึ่ง อันใหม่โอเคทุกคนเรามาเริ่มกันใหม่ครับโอเค อ่ะฮะอ่ะฮะอ่ะขุดอันเล็กๆนะครับทุกคนนี่ขุดอันพวกนี้โอเคขายได้ครับ ยังไม่เจอใหญ่ครับยังไม่เจอใหญ่ ไปเรื่อยๆนะไปเรื่อยๆนะครับเพลินๆไปเจ้าตัวไทรซาราทอฟเนี่ยเขาก็ชนแบบไม่มี cooldown นะทุกคนก็เลยแบบขี้โกงขี้โกงมากๆอันนี้เท่าไหร่ 4,000 ไม่เอาเนาะโอเคไม่เอาครับ ตอนนี้แมวก็นอนครบนะครับโอเคอันนี้เท่าไหร่ 4,000 ไม่เอา โอเคอุ้ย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 มีลุ้นจะจัดโอเคยัง ไม่ใช่ยังไม่ใช่ ยังไม่ใช่ครับยังไม่ใช่ โอ้เดี๋ยว อันนี้ 5,000 ยังไม่ใช่ครับยังไม่ใช่ โอ้ความเสี่ยงนี้หรือว่าผมอาจจะคิดผิด 2,000 กิโลนั้นอาจจะเป็น 2,000 กิโลที่ฟุกแล้วผมจะไม่มีวันได้อีกแล้วโอ้เดี๋ยวอันนี้ก็เกือบได้แล้วดินะครับอันนี้เท่าไหร่อ่ะเดี๋ยว <laughs> อันนี้โอ้โห ก็เกือบได้เลยนะอันนี้น่าจะเกือบ 2,000 กิโลครับทุกคน1,400 เองโอ้ตายแล้วไงเจ้า 2,000 กิโลอันที่แล้วที่ผมเพิ่งเก็บไปอาจจะเป็นอันที่หายากมากๆก็ได้ โอ้ 40,000 อันนี้ใช้ได้นะแต่ว่ายังครับยังไม่สุดยังไม่สุด โอ้เดี๋ยวอันนี้อะไร 90,000 92,000 เดี๋ยวนะ 99,2374 อันนี้โอเคครับใหญ่กว่าเดิมเล็กน้อย <laughs> เฮ้ยเล็กกว่าเดิมดิเล็กกว่าเดิม10 โลโอเค 2,000 ในนี้ครับยังไม่ได้นะต้องการใหญ่กว่านี้ สักหน่อยหนึ่งโอ้นี่ก็ 50,000 อันนี้ 90,000 เลยแต่ว่าอันนี้ใหญ่นะครับแต่ยังไม่สุดนะครับทุกคน โอ้โหใหญ่มากเลยนะจริงๆนะครับเอาความเป็นจริงก็คือใหญ่มากแล้วนะครับแต่ว่ายังครับแต่เชื่อเถอะทุกคนเชื่อผมเถอะนะเพราะว่าโอกาสแบบนี้คุณเจนเดลแก้ปุ๊บเราจะไม่มีโอกาสได้มาทำอะไรแบบนี้อีกแล้วนะครับทุกคน <laughs> ภาพแบบนี้เนี่ยก็คือจะเป็นแค่ความฝันเท่านั้นนะในอนาคตเนี่ยนะครับตอนนี้มีโอกาสอยู่ก็ทำไปชนเข้าไปชนอุ้ย อันนี้เท่าไหร่อะ rainbow ยังไม่ใหญ่ยังไม่ใหญ่ โอเคสปริงเกอร์หมดแล้วครับทุกคน เดี๋ยวเราจะบีกเอาเดี๋ยวอย่าเพิ่งเดี๋ยวตาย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  อย่าเพิ่ง อ้าวนั่นไงตายจริงด้วยโอ้ยตายมันมีโอกาสออกเกมเบรกก่อนเจ้าไทรซาราทอฟโอเคเบรกก่อนครับเบรกก่อน เราเบรกศึกแป๊บหนึ่งโอเคตอนนี้ เหลือทุกอย่างหมดแล้วโอเคมาปักกันใหม่ครับโอเคตอนนี้ก็เท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับเราก็ใส่เจ้า peacock ครับ peacock rainbow แล้วก็เอาแมวตัวหนึ่งออกครับแล้วก็ใส่เจ้าไทรซาราทอฟ ใส่เข้าไปปุ๊บ เตรียมตัวเอาเจ้านกตัวนี้ออก โอเครอเขาทำความสามารถครับ โอเค เรียบร้อย ทุกอย่างพร้อมมาเล่นไวเล่นไวเล่นไวเหมือนเดิมโอ้ชนเยอะขนาดนี้ทุกคนไม่ออกเลยครับอันใหญ่ไม่มาเลยนะโอเครอบนี้จบแล้วไม่เจอครับบั๊กแล้วเรียบร้อยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วโอ้ยเกิดมาปุ๊บก็ตายเลยโอ้โหรัวๆตายรัวๆลูกพี่เกิดปุ๊บอย่าเพิ่งพาผมไปสิพี่ก็พาผมติดอยู่ในนี้ก็ได้อย่าเพิ่งพาผมลอยไปอื่น อ่ะผมก็จะอยู่เงี้ยอ่ะ อยู่ตรงไหนก็ได้ที่ไม่กระเด็นตายอ่ะอันนี้เท่าไหร่อ่ะทำไมมันดูมันทำลายผมได้ขนาดนี้อันไหนอันใหญ่นัว 92,000 อันนี้2,000 กิโลครับยังขอเพิ่มอีกนิดนึงได้ไหม 2,100 ก็ได้อะผม reclaimer นี้ทิ้งแป๊บนึงนะผมลองดูว่าถ้าต้นเดียวเนี่ยมันจะไวขึ้นไหมนะครับ โอ้ดู <laughs> การลด cooldown คือทั้ง map นะดูซิไวขึ้นไหมอันนี้คือต้นเดียวแล้วคือต้นที่ตรงนู้นนะบันบัก ต้นเดียว โอ้ต้นเดียวคือไวโอ้ไวขึ้น โอเค เอาต้นเดียวดีกว่าทุกคนเนาะเนี่ยรัวๆรัวๆโอเคครับโอเค แล้วก็วางแมวลงไปวิ่งหนีวิ่งหนีโอเค อันนี้น่าจะไวขึ้นนะทุกคน ปั๊มโอ้โหเดี๋ยวทีเดียว 90,000 เกือบได้เกือบได้เกือบได้แต่ยังไม่ได้ครับยังไม่ได้ทุกคน 90,000 เนี่ยเกือบได้นะ ขอสัก100,000ได้ไหม100,000ปุ๊บจบอะ100,000ปุ๊บจบเลย100,000ปุ๊บจบเลยโอ้โหไวมากอันนี้ไวมากไวกว่าเดิม <laughs> ไวกว่าเดิมมากอันนี้ 5,000 ไม่เอาไม่เอา ไม่เอามีโอกาสประมาณ 1-2% นะครับทุกคนที่มันจะออกแต่ว่ามันไม่ค่อยออกเลยนะทุกคนก็ถือว่ายากอยู่นะดูดูยังไม่มาอีกอันใหญ่มาเถอะมาเถอะ โอ้ย เผลอกดเก็บมาโอ้โอเคได้ใหญ่กว่าเดิม อันนี้ โอ้ 1.4 ยังไม่ได้ยังไม่ได้โอ้มันชนรัวมากทุกคนดู โอ้โห <laughs> ไวกว่าเมื่อกี้ โอ้โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อันนี้เท่าไหร่อันนี้เท่าไหร่ ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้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  เท่าไหร่นะ20,000เอง20,000เองไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะเก็บเก็บเก็บอย่าตาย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  โอเคโอเค โอ้โหผมกลัวเขาตายอ่ะผมไม่อยากตายแล้วเก็บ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 โอเค อ่ะ เอาไปไหนอีกเอา อ๋อตายจนได้ทุกคนโธ่กูจะจัดลำดับตรงนี้มาสวย โอ้โอ้โอ้มาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้ยตายอีกแล้วโอ้ยใหญ่เกินโอ้อันนี้ใหญ่มากเลยแตก <laughs> แตกหมดแล้วเนี่ยคือทำไมต้องบินต้องแบบขนาดผมอยู่สุดแมปแล้วนะทุกคนคือไม่ไหวจริงๆครับอันนี้อ๋อ 1.4 ครับ 1.4 ล้านล้านยังไม่พอยังไม่พอนี่ <laughs> วิ่งหนีก่อนวิ่งหนีก่อนไปสุดแมปต่อโอเคตอนนี้ผมคิดว่านะมันใหญ่กว่าเดิมเนี่ยยากนะครับทุกคนตอนนี้เนี่ยผมรับมาเพิ่มอีกประมาณ50ตัวนะครับโอเคสุดท้ายแล้วนะครับ <laughs> นะครับ ดูซิว่าจะไปได้ไกลแค่ไหนนะครับวันนี้รวมทุกสถานะนะครับ นั่นไงเรียบร้อย ไม่นะ 2,000 กิโล ไม่ โดนเจนเดลแก้เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับทุกคน บั๊ก เอ๊ะบั๊กยังได้อยู่เดี๋ยวอะไรเดี๋ยวไม่ใช่ละไม่ใช่ <laughs> เดี๋ยว 2.57 แป๊บหนึ่งนะ บั๊กก็ยังได้อยู่หรือเปล่าอู้ถ้ายังได้นี่ผมซัดต่อเลยนะ เดี๋ยวตอนแรกกำลังจะเศร้าอันนี้คือ 2.57 นะครับผมคอมพิว อ่ะครับผมยังได้อ่ะ <laughs> ยังได้อยู่ดิโอเคครับ เกือบไปแล้วเชียวมาทุกคนผมจะสปินเวลานะครับทั้งหมด2ชั่วโมงอีกต่อจากนี้นะครับเราจะหามากกว่า 2,000 กิโลให้ได้โอ้เกือบไปแล้วเชียวนึกว่าไม่ได้เลยนะโอเคยังได้อยู่ทุกคนโอ้ โดน nerf แล้วครับ ไปตันได้แค่25นะครับแล้วก็คูณได้สูงสุดเนี่ย 2.92 ครับ โอเค นะครับ จบกันความฝันเราไม่น่าเลยเรา 2,000 กิโลกูสาอยู่ตรงหน้าแล้วแท้ๆจบเลยครับทุกคนเขียน RIP น้องยูก่อนแล้วกันนะครับเกือบจะหัวแถวสรุปเป็นหัวเตียงครับโอเคไม่เป็นไรครับเอาไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับถึงแม้ว่าผมนะครับอาจจะไม่สุดด้านผลไม้นะครับแต่ว่าก็มีฟาร์ม EXP ของผมนะครับที่ยังสุดอยู่ตอนนี้ลิงก์ใต้คลิปได้เลย